โยม ก็ มาได้ทุกวัน หลวงพ่อก็เทศได้ทุกวัน ซ้ำกันทุกวัน ก็เหมือนกับเรารับประทานอาหาร ก็ทานได้ทุกวัน ก็เข้าทางปากทางเดียวทุกวัน หยุดก็ไม่ได้ หลวงพ่อเคยหยุดไป ห้าวัน ไม่รู้ไปยังไงตัวเตอหายหมด เดินมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้เดิน เออไม่ใช่ ไม่ใช่หยุดเฉยๆหยุดแล้วเดิน หมายความว่าอาจารย์พาเดิน ข้าวก็ไม่มีฉันมีแต่น้ำ แวะเอาธรรมโกกกองกินน้ำแทนข้าว <coughs> ห้าวันก็รอดไม่เป็นไร อาจารย์ก็รอดเราก็รอด ไม่ตาย อดห้าวันแต่ว่า หิวหิวเนี่ยมันจะหิววันแรก <coughs> พอวันที่สองที่สามต่อไปไม่หิว แต่ทีนี้มันไม่หิวแต่มันโหย โยมฟังออกไหมไม่รู้โหยอ่ะ มันเกินหิวแล้วมันเลยโหย เรื่องเป็นอย่างนั้น <coughs> แต่มาอยู่วัดธรรมมงคลห้าสิบปีก็ไม่เคยโหย เอ้ไม่เคยหิว ก็ หิวเหมือนกัน บางวันกลางคืนมัน ธาตุมันดีไปแล้วก็มันย่อยเร็ว กลางคืนก็ใส่อาหารอะไรไม่ได้ เป็นพระ แล้วทีนี้ มันก็หิวแต่ก็ไม่เท่าไร <coughs> เพราะฉะนั้น ร่างกายของเราเนี่ยมันต้องมีทั้งสองอย่างคือสุขภาพกายสุขภาพใจ <coughs> ถ้ามีแต่สุขภาพกายเนี่ยไม่มีสุขภาพใจคนก็ไม่เป็นสุข ถ้ามีแต่สุขภาพใจ ร่างกาย มันเลยเป็นโรคเป็นภัยมันก็ไม่เป็นสุข เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจึงต้องมีการเดินจงกรมมีการนั่งสมาธิ เดินจงกรมนั่นน่ะเพื่อสุขภาพกาย นั่งสมาธิเพื่อสุขภาพใจ หลวงพ่อไปสอนฝรั่งเขาบอกว่า นั่งสมาธิ ได้ทั้งสองอย่าง mental health and physical health แปลว่าสุขภาพกายสุขภาพใจ สุขภาพใจมีความสำคัญเพราะว่า ใจนี่เราจะนึกคิดอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เว้นนอนหลับนอนหลับก็ฝันไปลุกขึ้นมาก็คิดใหม่ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไม่มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ใจมันก็จะฟุ้งซ่าน ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร ฉุนเฉียวไม่ได้อย่างใจ สารพัดมันจะเกิดขึ้น อยู่ๆก็มาว่าเราเป็นหมา อะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อไปบิณฑบาตสมัยเป็นสามเณร <coughs> บิณฑบาตไปเขาว่าเณรหมานี่ก็มาอีกแล้วเขาว่างั้น หลวงพ่อก็ทำเฉยว่าไงก็ไปมันว่าเราเป็นหมามันก็พูดผิดนะ เพราะว่าเราไม่มีหาง เป็นหมาได้ไง มันก็พูดผิดเราก็ไม่โกรธ แต่ว่าเมื่อที่มันพูดออกไปนั่นมันพูดมาด้วยความโกรธ ความโกรธก็สะท้อนกลับไปหามัน ในที่สุดและไอ้คนที่ ด่าหลวงพ่อก็ถูกเขาแทงเอาปากทะลุคอหอย ตายไปต่อสู้กัน มันเป็นอย่างนั้น คือกรรมเนี่ยมันจะสะท้อน เพราะบุคคลผู้ที่ มีความโมโหแล้วต้องการที่จะทำลายคนอื่น มันจะสะท้อนไปหาตัวเอง ก็อย่างเดียวกันกับ ในพราน ในมีในพรานคนหนึ่งเดินไปล่าเนื้อ ก็ไปเห็นพระนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้โคนต้นไม้ ก็ไม่คิดอะไรแต่มันเผอิญวันนั้นนายพรานไม่ได้เนื้อสักตัว ก็เลยไปโทษว่าเพราะไปเห็นพระนี่แหละมันถึงไม่ได้เนื้อก็เลยตั้งใจจะฆ่าพระ ก็ชุให้หมามันกัด หมามันมีอยู่ห้าตัวถ้ามันชุเออให้มันกัดแล้วมันกัดคนก็สู้ไม่ได้ เสือก็สู้ไม่ได้ พระท่านเห็นท่าไม่ดีท่านก็วิ่งขึ้นต้นไม้อ่ะ หมามันจะกัดถ้าวิ่งขึ้นต้นไม้พระท่านก็องค์นั้นคงจะขึ้นต้นไม้เก่ง แล้วก็เลยขึ้นไปอยู่บนยอดแต่ต้นไม้มันก็ต่ำไม่สูง ทีนี้ตะพานก็ยังโมโหไม่หาย ก็เอา หอก หอกที่จะเป็นอาวุธฆ่าสัตว์เนี่ย ปลายมันแหลมแหลมก้านมันยาวๆ มันก็แย่ตีนแย่เท้าพระแย่ตีนนี้ ท่านก็ยกขึ้นยกขึ้นเกียร์เจนี้ท่านก็ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงผ้าจีวรท่านก็หลุด ไปคลุมหัวในพราน ไอ้หมามันนึกว่าพระตกมันเลยกินเสียเรียบเลยใน หมายความว่าหมากัดในพรานตาย เขาว่าอย่างนี้นี่คือทุกขโตทุกขสัทธานัง การทำความทุกข์ให้แก่ท่านทุกข์นั้นก็ถึงตน เพราะฉะนั้น เราจึงต้องทำสมาธิเพื่อสุขภาพใจ ให้ใจของเรานี่รู้จักผิดชอบ รู้จักดีจักชั่ว เพราะว่าพอเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ย สมาธิก็จะทำให้เกิดพลังจิต พลังจิตนี่เวลาเรานั่งสมาธิไปแต่ละครั้ง พลังจิตมันก็เกิดให้แก่เราทุกครั้ง เราจะทำห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีอะไร ก็ทำไปเหอะ และทำทุกครั้งนั่นมันก็เกิดพลังจิตให้กับเรา ไม่น้อยก็มาก เพราะฉะนั้นเมื่อพลังจิตนี่ มากขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ย ไอ้ความทุกข์ต่างๆที่อารมณ์มันเกิดขึ้นมานี่เราตัดได้ ไม่ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีพลังจิตนี่มันเดือดร้อน แกด่าฉันก็ฉันก็ด่าเอามั่งแกก็ด่าเอามั่งฉันก็ด่าเอามั่งมันก็เลยด่ากันไม่หยุด แล้วผลที่สุดมันก็กลายเป็นพรรคเป็นพวกอะไรต่างๆ ทำให้เกิดความแตกแยกสามัคคี ขึ้นมาก็เพราะว่าสุขภาพใจไม่ดี เพราะฉะนั้นเรื่องการรักษาสุขภาพใจนี่ทางพระพุทธศาสนานี่มีเอาไว้เยอะ ให้เรานั่งสมาธิให้เราเดินจงกรม ให้เราเที่ยวธุดงค์ให้เราหาแสวงหาที่วิเวก อะไรต่างๆนี่ก็จะมีอยู่ในพระพุทธศาสนา ถ้าเรามีโอกาสเราก็ แวะหาที่ปฏิบัติธรรม ถ้ามีโอกาสในบ้านเราเราก็ทำที่บ้าน เพราะว่าการทำสมาธิพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอากาลิโก ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาไม่ว่าเวลาไหนทำได้ทุก ทุกเวลา เพราะฉะนั้นโยมก็อยากได้บุญกันโยมก็ทำสมาธิ จะที่บ้านจะที่ไหนเมื่อมีโอกาสเราก็นั่งสมาธิสักห้านาที ไม่ได้อะไรมากก็ห้านาที ห้านาทีสองหนสามหนมันก็ได้ตั้งสิบห้านาที อะไรอย่างเนี้ย ก็จะเป็นหนทางให้มันเกิดพลังจิตได้ พอเราได้พลังจิตเหมือนกับคนเราได้เงินมาเยอะๆเราอยากได้อะไรเราก็ได้ไปซื้อเอา ส่วนคนที่ไม่มีเงินอยากได้เหมือนกันแต่มันก็เพียงแค่อยาก แต่มันไม่ได้ เพราะไม่มีเงิน พลังจิตก็เปรียบเหมือนกับเงิน เราเก็บพลังจิตไว้ที่ใจเราใจเราก็เปรียบเหมือนกับแบงค์ ไว้สำหรับเก็บเงิน เก็บเก็บพลังจิต แบงค์เขาเก็บเงินใจเราเป็นแบงค์ใจก็เก็บพลังจิต แล้วนี่เก็บพลังจิตเนี่ยมันดีกว่าธนาคารที่ตรงที่ว่า ชาตินี้เราทำพลังจิตไว้ชาติหน้าเราก็ได้พลังจิตนี้ใช้ต่อไป ไม่ใช่ว่าทำแล้วในชาตินี้ชาติหน้าไม่ได้มีอะไรเป็นนิสัยปัจจัย แต่ถ้าหากว่าเราทำสมาธิแล้วเนี่ยสิ่งนี้จะติดตนตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ แล้วก็จะไปเตือนเขาเรียกว่าเป็นตัวเตือน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ในชาติต่อไป หากว่าพ่อแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่รู้จักบุญจักบาปไม่รู้จัก สมาธิหรือภาวนาอะไรก็ไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าหากว่าเราไปเกิดในตระกูลอย่างนั้น ไอ้เด็กนั้นมันก็จะรู้จักเองมัน มันก็จะต้องเอ่อถูไถไปจนกระทั่งได้ไปพบ ในสิ่งที่เรียกว่า เอ่อต่อต่อยอด เพราะว่า สมาธิเราเนี่ยถ้าเราทำไว้เป็นเชื้อแล้วเนี่ย มันจะมีการต่อยอดมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆชาตินี้ยอดนี้ชาตินี้ต่อยอดชาตินี้ก็ชาตินี้ชาตินี้ก็ต่อยอดไปจนกระทั่งถึง พระนิพพานอย่างนี้ และในขณะที่การต่อยอดของ สมาธินี่มันก็จะทำให้บุคคลผู้นั้น เป็นสัมมาทิฏฐิไม่ต้องเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีแต่ความเห็นที่ถูกว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริง นิพพานมีจริงอย่างนี้ คนที่ ตั้งอกตั้งใจจะทำความชั่วทำบาป <coughs> เพราะเขาไม่เชื่อว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็มีคนมาถามหลวงพ่อว่า ของที่ตาไม่เห็นเนี่ย เราจะต้องเชื่อด้วยเหรอ แล้วถามว่านรกตาเราก็ไม่เห็น สวรรค์เราก็มองไม่เห็น หลวงพ่อก็ถามเขาว่า ก็ ตามันไม่เห็น นะมันเป็นของมีอยู่ ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกพูดแต่ตัวคุณน่ะ ในร่างกายของคุณนี่คุณเห็นหมดทุกอย่างหรือเปล่า อย่างน้อยที่สุดนี่ไส้พุงเลยคุณก็ไม่เคยเห็น แต่คุณยังต้องเชื่อว่ามันมีไส้มีพุงไม่มีไส้มีพุงแล้วจะเอาอาหารลงไปตรงไหน แล้วก็ถ้าไม่มี มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกว่าเรามองไม่เห็นเนี่ย แล้วเราก็เชื่อว่ามันไม่มีซะอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนรกเนี่ย ก็จะต้องมีเป็นสถานที่อยู่ของพวกที่ทำบาป เพราะว่าใจนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ตายอยู่แล้ว ใจนี่มันจะต้องไปเสวยสุขเสวยทุกข์ตามที่เราได้ทำไว้ในชาตินี้ แล้วเรามาอยู่ในชาตินี้นะเราไม่รู้ว่าเราผ่านมาแล้วกี่ชาติอย่างนี้ อย่างพระพุทธเจ้าของเราอย่างนี้ในชาติสุดท้ายบำเพ็ญบารมีก็คือไปเกิดเป็นพระเวสสันดร ท่านก็แสดงไว้ชัดเจนว่าพระเวสสันดรก็ยังมีพระมเหสีชื่อว่า นางมัทรี แล้วก็ยัง มีลูกหญิงลูกชาย ชื่อว่ากันหาชาลี เนี่ย และชาตินั้นพระองค์ก็เรียกว่าบำเพ็ญทานบารมีอย่างยอดเยี่ยม ถือว่าเป็นการบำเพ็ญทานบารมีที่เป็น ปรมัตถบารมี ให้ทานเงินในท้องพระคลังให้ทานหมด แล้วก็เข้ามาขอช้างเผือก <coughs> ช้างเผือกเนี่ยมันจะหายาก ร้อยประเทศจะมีสักตัวหนึ่งก็ทั้งยาก เพราะฉะนั้น ท่านก็บริจาคไปชาวเมืองเขาก็เลยเห็นว่าบริจาคมากเกินไปเขาก็ไล่ ไล่ท่านออก จากเมืองท่านก็หนี ไปอยู่ที่ป่าสองคนกับพระมเหสีมัทรี แล้วก็เอาลูกน้อยสองคนไป กันหาแก่ชาลีเข้าไปอยู่ในป่าเขาเรียกว่าคีรีวงกต เขาวง ไปอยู่ไปอยู่ก็ไม่มีข้าวมีปลาก็ต้องไปขุดหัวมัน นางมัทรีก็ต้องไปขุดหัวมัน มาเลี้ยงกัน แล้วมันก็ยังจำเผอิญมีตาชูชก ตาชูชกน่ะ <coughs> มัน <coughs> เป็นคนยากจนแล้วมันเป็นคนขอทาน แล้วมันก็ขอทานมันก็ขอทานได้เงินมามันก็เก็บเอาไว้ แล้วก็มี คนหนึ่งไปขอยืมเงินแก ไปขอยืมเงินแล้วก็ไม่มีเงินจะให้ เขาก็เลยให้ลูกสาว ลูกสาวมันก็ ไอ้ตาชูชกมันก็อายุมันก็จะตั้งแก่แล้วเจ็ดสิบกว่าแปดเกือบจะแปดสิบแล้ว แล้วก็ เด็กสาวคนนั้นก็อายุแค่สิบแปด ทีนี้พวกบ้านเขาก็โพ นินทาเอาบอกว่า มึงได้ผัวแก่ แล้วก็ ทำให้ ผู้หญิงคนนั้นมีความทุกข์ ไอ้ตาชูชกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นกูจะไปเอาทาสมาให้ คนใช้มาให้ มันก็มีแต่พระเวสสันดรเท่านั้นแหละจะได้มันก็ตามไปหาพระเวสสันดร จนบอกว่าขอลูกหญิงกับลูกชาย ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่า พ่อแม่คนเป็นแม่ มันจะมีความทุกข์แค่ไหนว่าเมื่อเอาลูกพลัดพรากไป แต่ พระเวสสันดรก็ให้ไปเรื่อยลูก ทีนี้ พระอินทร์เห็นท่าไม่ดี ก็เลยแปลงเป็นตะพรามขอทานมามาขอ เอ่อมามาขอมาเหสีมาขอภรรยานั่นแหละ เอ่อพระเวสสันดรก็ให้หมดเหลือแต่ตัวคนเดียว อย่างนี้ ก็เรียกว่าบำเพ็ญทานบารมีไป <coughs> พวกเราก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก เอ่อเราก็มีการให้ทานรักษาศีลภาวนา ตามที่เราสามารถจะทำได้ แล้วเมื่อพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ยพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ว่า หนทางที่มันเคร่งไปเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จ หนทางที่มันหย่อนไปเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จ หนทางต้องพอดีพอดีแล้วถึงจะได้สำเร็จ หลวงพ่อก็เลยคิดสมาธิสพอดีขึ้นมาได้ ว่านั่งเดินจงกรมสักสามสิบนาทีนั่งสมาธิสักสามสิบนาทีทำทุกวันทุกวันไปปีหนึ่งมันก็ตั้งร้อยสามสิบห้าเออร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าเราทำทุกวันก็ได้ตั้งสามร้อยหกสิบห้าชั่วโมง อย่างนี้ทำไปทุกวันนี่โอ้ยมันก็ สะสมไปสะสมไป เพราะว่าสมาธิไฮเทค สมาธิไฮเทคนั่นหมายความว่า ทำสมาธิน้อยแต่ได้มาก คนที่ทำสมาธิมากแต่ได้น้อยก็คือคนไปทรมานตัวให้มันลำบากเปล่า ไม่กินข้าวอดอะไรที่โอ้ยสารพัดอดหลับอดนอน อะไรไปอย่างนั้นแล้วบางทีก็ทำลึกเกินไปเข้าอารูปฌานไม่รู้สึกรู้สา แล้วมันก็เลยสูบกินพลังจิตไป ทีนี้เราทำสามสิบนาทีนั่งสามสิบนาที จิตมันก็เข้าแค่ปฐมฌานทุติยฌานหรืออย่างมากก็จะสุตฌาน เอ่อมันก็เป็นสถานที่ที่ สะสมพลังจิตได้ เมื่อสะสมพลังจิตได้แล้วเราจะ อธิษฐานเอาอะไรก็ย่อมได้อย่างพลังจิตเพียงพอ พระพุทธเจ้าอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าก็สำเร็จ นางวิสาขา ก็เช่นเดียวกัน พอ นางก็ปรารถนาที่จะให้ได้เป็นพุทธอุปถากพระพุทธเจ้าก็ได้สมความปรารถนา นี่ก็คือพลังจิตเพราะฉะนั้นสมาธิที่หลวงพ่อแนะนำให้เนี่ย เป็นสมาธิไฮเทคคือว่า ไม่มีการสูญสลายตัวจะสะสมไปเรื่อยออกสองเป็นสี่จะสี่เป็นแปดจะแปดเป็นสิบหก เป็นร้อยเป็นพันอะไรจะสะสมไปเรื่อยพลังจิต และพลังจิตเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีให้แก่เรา เอ่อขอท่านทั้งหลายถ้าหากว่ายังไม่ได้ทำสมาธิก็มาเรียนทำซะเป็นสิ่งที่ไม่ยากอะไร เอ่อเราจะทำได้ทุกวันสวัสดี รับพรกันนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรน เตสาคะลังเอวะเมวะโตทินังเปตานัง อุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพเพสิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ตีหัวนี่ก่อน